สวัสดีค่ะ ครัวต้นกล้าขอเสนอเมนู สปาเกตตี้ผัดขี้เมาซอสผัดเผ็ดสมุนไพรค่ะ วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้นะคะ เส้นสปาเกตตี้ ปลาหมึก ข้าวโพดอ่อน แครอท ถั่วฝักยาว ใบโหระพา พริกแดงหั่นแฉลบ พริกไทยสด และที่ขาดไม่ได้ ซอสผัดเผ็ดสมุนไพรค่ะ นำกระทะตั้งไฟให้ร้อน เทซอสผัดเผ็ดสมุนไพรลงไปในกระทะประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นใส่ปลาหมึก ผัดให้เนื้อปลาหมึกเข้ากับซอสผัดเผ็ดสมุนไพรค่ะ ตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ ซึ่งเส้นสปาเกตตี้ที่เรานำมาใช้ จะต้องนำไปลวกน้ำก่อนค่ะ จากนั้นคลุกด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เส้นสปาเกตตี้ติดกันค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือข้าวโพดอ่อน แครอท และถั่วฝักยาวนำไปลวกน้ำเดือดก่อน และนำมาน็อกในน้ำเย็น เพื่อให้ผักกรอบ และมีสีสันน่ารับประทานค่ะ จากนั้นใส่พริกไทยสด ใบโหระพา และพริกแดง ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ หน้าตาของสปาเกตตี้น่ารับประทานมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำรับประทานได้ในครอบครัว ด้วยซอสผัดเผ็ดสมุนไพร สปาเกตตี้ผัดขี้เมาซอสผัดเผ็ดสมุนไพรค่ะ